โอนั้น
กด ESC อะ
กูรำคาญในเหี้ยนี่จังเนี่ย
Select ตัวไหนดี
อะไรนะ
มาร์คมันมีให้เลือก3ตัวตัวผู้หญิงตัวเล็กผู้หญิงตัวขาวแล้วก็ผู้ชายตัวใหญ่
เอาอะไรดีล่ะ มึงชอบแบบไหนก่อนมึงชอบแบบพิ้วแบบปกติหรือว่าแบบเดินช้า
ไม่เอาเดินช้าเลยไม่เอาได้เลย
ไม่เอาเดินช้า
อ่า
ก็ตัวกลาง
ตัวกลางกันเนาะ
พิ้วนี่ก็คือพิ้ว พิ้วให้นึกถึงเจ็ตเลย
อ่าไม่ขนาดเจ็ด
ตัวพิ้ว ก็นั่นตัวกลางอ่ะ อ๋อให้เดี๋ยวกูดูนี่นะพอไว้ก่อน เหมือนในตัวพิ้วที่กูว่าก็คือเหมือนเจ็ตเลย
อืม
ก็คือจะอารมณ์แบบปืนหรือ sniper หรืออะไรประมาณ อันหมอแบบไปดักซุ่มยิงมันมีโหนสลิงด้วยในเป็ดนั้นนะ ของมึงกับกู
ยิงสลิงไปแล้วก็ดึงเหรอ
เออ ของมึงกับกูคือเดินวิ่ง ล้วน
แล้วหนึ่งรหัสเราเล่นได้กี่ตัว
ๆเดี๋ยวมึงเล่นสักสองตาก็จะได้ครบแล้ว
อ๋อ มีให้เพิ่มเหรอ
อืม ไม่มันเพิ่มของมันเองอ่ะไอ้นี่ของกูตอนแรกก็เรียกแบบเดียวมึงนะ เด็กเค
Here we go! The Socialites,
เพื่อนกูของจริงว่ะ
the Boundless,
มาถึงเลือกอันนี้ซะแล้ว
and finally, the Powerhouses. Let's get this started.
2 ต่อ 3เหรอ
ไม่
It's all about money, speed, and strategy and quick cash.
ไม่เปล่า วะ มั้ง
The team to bank enough cash the quickest will seize the day.
ไป นั่นน่ะมึงเห็นเลขสีเหลืองปะ
We're in for a blizzard of action in our winter holiday arena.
เหลืองต้องรีบไปใช่ไหม
เออ มึงจะรอเขา
And with all our fans watching, I hope none of our contestants get cold feet.
ก็ได้รอให้ เขาแย่งกันเองก็ได้
Thanks to our giant duck mascot, the cathedral now has a more modern open concept design.
เออกูไม่ เข้าใจเหมือนกับว่า มัน จะมีเหมือนวาเวไหมที่แบบฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งรับ ฝั่งหนึ่งเป็นฝั่ง
Let's see if our contestants use the space wisely.
บุกอะไร
ไม่ไม่ไม่
หรือว่า อืม
เราคือแค่แย่งอย่างเดียว
ใครถึงก่อนก็ได้ก่อนใช่ไหม
Did you catch that, Scotty?
อืม
We've got our first elimination and the tension is palpable.
โอ้ โห
I hope we get to see more of that.
ใช่
นั่นน่ะมึงสามารถชุบกูได้นะเว้ย
ว้าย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 
The Boundless will need to try again.
ก ดอันนั้นก็ได้นะกด ไอ้ที่ปั๊ม
Team wiped.
เลขสี่อ่ะ
เออเก่งมากเพื่อน
กดที่
เฮ้ยนี่ใคร เฮ้ยมาร์กกลับมา ฮิวก่อน
ถ้าปั๊มเลขสี่หมดก็กด
กดสอง
Boundless are re-engaging.
ไม่ใช่
แล้วมันสามารถที่จะ
กด Q
เก็บเพื่อนได้ด้วยเก็บเพื่อน ฮิวเพื่อนฮิวเพื่อน ดับไปแล้ว
อุ้ย อุ้ย
กดเลขหนึ่งปืน
โอ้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 กระสุนหมด กูแตกเจ็ดไหม
ไปแตกตรงไหน
The Socialites are about to make a new friend.
นั่นไงสองคนแตกกันแล้ว
They're opening Vault 1.
นี่เพื่อนกูทำอะไรนี่ นี่ไอ้ไม้หรือเปล่าเนี่ย
ใช่
สุดยอดเพื่อน
เอเชียเอเชียกระโดดมากระโดดมาเออกด spacebar ปีนได้
โอ้ไม่เห็นคนเหนือน
ไม่เห็น
ยิงยิงยิงไอ้เหี้ยมึงจะไปชุบใครมึงกันตรงนั้น เออ
เออ เฮ้ยหยิบ
นั่นนะ
ใส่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 
เออมึงใส่
ใส่ไหนใส่ไหนใส่ไหน
ยัง
ก็ต้องใส่ในนั้นน่ะแค่
มึงชุบกูก่อนก็ได้
มึงอยู่ไหน
โอ้โหสุดยอดเลยเพื่อน
ไม้ทำบุญด้วยอะไรวะ
โอ้ นั่นไปชุบกูชุบกู
ลาดลาดลาด
แต่มาร์กน่าจะเกิดได้แล้วอ๋อ
เออกูนี่มึงชุบดิ เออ มีคนเอากล่องมายัง โอเคไม่มีกูเองก็ได้
อย่าง
แล้วก็เอากล่องไปที่จุด
ไปแคทเอาแคทมึงเห็นแคทเอาปะ
A จุด A B C D อันนั้นเออ แกเอา
แคทเอา นั่นเหรอ
จะมาร์กจะไปจุดไหนบอกไหม มาร์กไปจุดไหน มาร์กว่า
มึงวางมานี่มาหากู
ไป A ไป
ไม่มี
A ไป A
ไม่มีใครมาหากูเลยวะ โอ้
มาร์กจะเป็นคนถือเงินแล้วก็มาร์กไม่สามารถยิงได้เราต้องไปคุ้มกันเอง ไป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  เดี๋ยวจะ
ไม่มีใครมาหากูเลย
โอ้แตก เอาหน้าเอาหน้าใช้ได้แล้วนะ
ไม่มาร์กมันก็บอกได้ว่าไปไหนไม่
เริ่มเป็นเริ่มเป็น นี่มีกี่คนเนี่ยทั้งหมด
กด spacebar ชุบเลย
โอ้โอ้โอ้ โอ้ยถูกดัก มีอยู่สามทีม คิดเซกสิ
เก้า
เออเก่งมากเพื่อน ดีใจด้วย
The match is starting to heat up as the Socialites have started our first cash out.
กด กดฮิวกดฮิวกดคิว คิวเพื่อฮิวเพื่อน
The Boundless are going through a rough patch with only one contestant still standing.
ไหนไปไหนแล้ว
โอ้ลุงเห็นที่แคทเอาปะ
แคทเอา ด้านบนเหรอแคทเอา
เออนั่นแหละ อุ้ย ใครยิงกูอะเนี่ย
Deploying jump pad.
แตก แล้วถ้าเราตายครบสามตัวเราจะชุบได้ปะแบบเราจะเกิดใหม่ได้ปะ
โอ้ยเฮีย ไม่มีใครมาที่ตรงนี้เลยเฮีย
นายนายมึงอยู่ไหน
มึงเห็นแคสเอามา
เห็นเห็นเห็น
เออมึงเข้าไปในนั้นแหละ
โอเคโอเค
มึงต้องมาแย่งเงินเขานึกออกปะมึงไม่ต้องจ้องจะชุบกูอย่างเดียวก็ได้สัตว์
เพื่อนอยากชุบนี่
คือตอนนี้ เงินมันยังอยู่ฝั่งนู้นอยู่เว้ย เน้นยิงจริงๆไอ้เหี้ย
เออ
เออ
อืมเลขสองระเบิด
ชักกระสุนก่อนชักกระสุนก่อน
โอ้ชิต
The powerhouses are re-entering the arena.
มันหล่นมาจากไหนวะ
เรียบร้อยได้มันแล้วกูว่า
มาอัพลิฟไปแล้ว
แกเอา
We have an event coming up in the arena, and our contestants will probably need to approach things a bit differently out there.
ไป หาที่อื่น
ไปหาจุดไอ้ที่มันเป็นไอ้ เขียนว่าวอล
It's in! The Socialites make a bold statement with the first cash out of the match.
อะไรวะ แปลว่าสมบัติมั้ง ไปเงิน
ตู้เซฟตู้เซฟ
Our orbital laser is on, and it's not a fan of loitering.
ไม่มีแมปเหรอ
All contestants standing still for too long will probably regret it.
ไม่มี
ตรงนี้ลงตรงนี้นะ
อุ้ยชิต
The Socialites are knocking at the door of Vault 2.
มีคนเอาแล้ว
ฝั่งเราเอาแล้วกัน ฝั่งมัน ต้องไปยิงฝั่งมันแล้วเอาเงินมา
A team wipe mishap for the Boundless.
They're in a bind now, Scotty.
คือ เพื่อนเราอีกคนหนึ่งก็คือศูนย์นัด
Throwing goo grenade.
I'm sure our contestants would like to pause and catch their breath, but we aren't done with our orbital lasers event yet.
บอก แล้ว ไม้ บอกว่า ส่งสติกเกอร์หน้าบึ้งมา
The final contestant of the Powerhouses needs to ride out this storm and avoid a full team wipe.
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า
มันผิดฮวงจุ้ยไงไหมใช่
อ่า
ใช่ใช่ มันไม่ตอบเราไหมหน้าบึ้งใส่เราอย่างเดียว
เรียบร้อย
Cash out in progress thanks to the Socialites.
นะบึ้งเลย ไม่เอาแล้วไม่ทำแล้ว
อ้าวไหม
โอ้ไม่บอกแต่
เรียบร้อย
ไม่อยู่เนี่ย
แรกอ่ะ
A
เรียบร้อย
ไม่บอก
long-awaited return to the arena
เจอห่วงจุ้ย เข้าไป
ไม่บอกไม่เอาไม่ทำแล้ว
for the Powerhouses.
ไม่ทำแล้วไม่ทำแล้ว
ไม่ขอจริงจังอันนี้คือจริงจัง
จริงจังไม่ทำแล้วมัน มันดีเลย์เกินไปอ่ะ
เรียบร้อย
อันนี้เราแบบจบแล้วไง
The Boundless will need to come back from that wipeout.
อื
It was bound to happen at some point, Scotty.
ม
เฮ้ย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  ชิบหายแล้ว
เธอไหมบอกไม่ทำแล้ว
แต่ว่า แบบก็เอาไปให้ผู้รับเหมาทำได้นะไม่ได้ห่วงไม่ได้อะไรนะ
We've reached the end of this game.
ไม่หมายถึงว่าไอ้ที่มึงส่งอะไรอย่างอื่นไปอีกไหมแบบนอกจากอันนี้
อะไรนะอะไรนะ
ไม่ที่มึงส่งมาให้กูนั่นคือแบบยังไงนั้นไงยังแบบยังไม่แบบ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ไงแต่หรือว่ายังไงหรือว่า
ไม่ก็ คือมันก็เหลือไอ้สเปคบอกว่า ตรงไหนเป็นอะไรซึ่งกีก็ ระบุในที่บอกมาล่าสุดแล้วว่า
Houses are back.
จะใช้เป็นโครงสแตนเลสใช่ไหมเหลืออลูมิเนียม
เป็นโครงเป็นโครงเหล็กแล้วก็ทำแบบเป็นไอ้ที่เป็น อะไรวะเอาอะไรแบบเป็นโครงม้วนก็เดี๋ยวกำลังคิดอยู่
อ่านั่นแหละ
ว่าจะเอาเป็นวัสดุอะไร
ก็อันนี้บอก เขาได้เลยแล้วก็เขียนให้มันเป็นลายลักษณ์อักษรอ่ะ แล้วก็
แล้วมันต้องมีแบบอื่นไหมหรือเอาแค่รูปให้เขาดูแค่นั้นเลยเหรอ
เอารูปให้เขาดูแล้วก็ ชี้เขียนใน
And the result is in.
กระดาษ ก็ได้ปริ้นออกมา แล้วบอกเขาว่านี่ตรงนี้เป็นอะไร ตรงนี้เป็นอะไรนี่
It's lights out in the arena, just as the spotlight swings to our winners.
คือ หลักๆคือก็แค่
From all of us here at the finals,
ทำโต๊ะ ที่มันเป็น top
หลักๆก็
thanks for watching.
อลูมิเนียม
หลักๆก็แค่ทำ